ป้าผิดนะเขาชวนป้าไปลงนั้นแล้วป้าก็มาอยู่กับหนูเนี่ยลูก โอ้
เอาเอาเอาอืมอืม แล้วถ้าป้าติดธุระกับหนูป้าจะไปสัญญากับเขาทำไม
ก็ หืมลูก จริงๆเขาชวนป้าตั้งตั้งนานแล้วแหละลูก ป้าแต่ว่าป้าไม่รู้จะปฏิเสธยังไงป้าก็ให้ซวยไปปฏิเสธแต่เหมือนซวยมันไม่ทำหน้าที่ ทำไงดีลูกช่วยป้าหน่อยช่วยป้าคิดหน่อย
เอา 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 เอา
น้องเป็นเด็กดีน้องเป็นเด็กที่น่ารักมากแต่ตอนเนี้ยน้องอ่ะโกรธป้าแล้วลูก
เอา
น้องไม่คุยกับป้าแล้วมั้งเนี่ยน้องเมื่อกี้น้องโทรมาบอกป้าว่าป้าไม่น่ารักน้องบอกว่าป้าเป็นคนขี้โกหก น้องพูดยับเลยน้องไม่เอาป้าแล้วอะ ทำไงดีลูก
เอา เอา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  เอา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 อยู่กับเรียบเรียบ
ฮะ
ซอยเรียบเรียบ
ฮะ ป้าโดนงอนเนี่ยโอ้โห
เอาเอาแม่มาจะเซลเอา
ป้าต้องทำไงอะลูกแต่ป้า
เอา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 ไปไม่ได้
ป้า
ก็แบบโดนแรก
ไม่แต่ป้าบอกไปแล้วป้าไปไม่ได้โอ้โห
ก็บอกไปว่าว่าบอกไปแล้วว่าไปไม่ได้
โอ้โห ป้าคิดหนักเลยทำไงดีวะเนี่ย รอบที่แล้วก็
ก็
รอบที่แล้วก็ง้ออันนี้รอบนี้ต้องมาง้ออีกน้องโอ้โห ง้ออันนี้ก็ง้อไปแล้วแล้วรอบนี้ต้องมาง้อน้องอีกโอ้โห หนักใจว่ะทำไงดีวะลูก
เอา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 ไม่ได้ไปไม่ใช่หรอ
อะไรนะขออีกรอบ
เอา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 ไม่ไปไม่ใช่หรอ
ใช่ก็ป๊าป๊าไม่ไปเขาเลยเขาเลยงอนป๊าเนี่ย เขาว่าป๊าโกหกเนี่ย
ป๊าป๊าได้บอกไหมว่าป๊าป๊าไม่ได้ไป
ป๊าป๊าบอกให้ซวยไปพูดแล้วว่าป๊าป๊าจะไม่ได้ไปนะป๊าติดธุระแต่สุไม่รู้ว่าซวยไปพูดยังไงเนี่ยลูก
งน้องถามพี่สวย
ป๊าติดต่อซวยไม่ได้ลูก
น้องมีสวย
หนูมีเบอร์ซวยไหม ฮัลโหลมีใครมีเบอร์ไอ้ซวยปะในวอ
เฮ้
หนูในวอ
ผมไม่มีพี่
จอนมีปะปอมีปะไอเธอ
ไม่มีเลยครับ
เพื่อนแป๊บนึงนะ
มีนะกูมีเบอร์มันนะ แต่โทรเหมือนจะโทรไม่รับ
หนึ่งแปดเจ็ดหกหกสี่สอง
เออมีมีเพื่อนมีโทรไม่รับโทรไม่โทรไม่ไม่รับว่ะ ไอ้ซวย
ใช่ครับ
ซวยน้องน้องน้องงอนพี่เนี่ยซวยไปพูดอะไรน่ะ
น้องเลย
ตุ่นไง
อ๋อผมผมบอกตุ่นว่าพี่โปติดธุระแค่นี้แล้วตุ่นก็ตุ่นก็เลยโทรไปวีนพี่
อ๋ออ่ะ ใช่เหรอ
ผมไม่เกี่ยวกับผมเลย
อ๋อคือเองบอกว่าพี่ติดธุระปกติใช่ปะ
ใช่ใช่พี่บอกว่าพี่โปติดธุระตอนแรกก็มาด้วยกันแต่มีธุระกระทันหันโดนเรียกไปคุยอะไรเงี้ย
เอ้ย
ผมบอกประมาณนี้
สวยสวยน้องชายถือว่าพูดได้ถูก
นี้
ถ้าทำไมแต่ว่าน้องน้องพูดกับพี่ยับเลย
ผมพูดว่าติดธุระก็ผมผมนั่งมากับน้องนั่นแหละ
น้องบอกว่าพี่ว่า น้องบอกว่าน้องบอกพี่ว่าพี่ไม่น่ารักพี่โกหกอะไรไม่รู้เต็มเลย
เออนั่นแหละผมนั่งฟังน้องอยู่
เอาไงดีวะน้องแล้วตอนนี้น้องเป็นไง
ผมก็ ผมนั่งงง
เอา
อยู่กับผมไม่พาผมมาจีบสาวอะไรไม่รู้นี่ดูอยู่สาวเดินเปิดบัตรให้ดูอะไรไม่รู้เนี่ย
เอาอะ อืม ไอ้
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
เอาอยู่เวียนหัว
ไม่
อะไรนะน้อง
มา
อะไรนะลูก
เอาเอาไอ้นิ้วเวียนหัว
<coughs> เวียนหัว
เอา
อยากนอนเหรอ
เอา
อ๋ออยากนอนใช่ไหม
ไอ้
อยากนอน
ปลา
ใช่
เออ
ไม่แล้วอยากทำอะไรอ่ะเวียนหัวแล้วอยากทำอะไรอ่ะ กินนม
บึ้มบึ้ม
นม
บึ้มบึ้ม
ขับรถ
ฮะ
ก็ขับอยู่เนี่ยเวียนหัวไหมเนี่ย
ฮะ
ยิ่งขับยิ่งเวียนไม่ใช่เหรอลูก
ฮะ
ฮะ
เอา
หยุดหยุดเนาะหยุดรถเนาะเดี๋ยวเวียนหัว
เย เอา เอา เอาเออ
ฮะ
เอา
งามงามงามพาวฮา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 ป้าฟังไม่รู้เรื่องลูกลูกพูดแบบว่าให้มันมีแบบว่าน้ำเสียงหน่อยได้ไหมก็ขอข้องอลูก
เอา เอา เฮ้ย เอาเอา อืมเอา
โอ้ยน้ำลายย้อยหมดแล้วมั้งลูกเอ้ยคือน้ำลายก่อนลูก ไม่ไหวไม่ไหว ป้าเป็นลม ป้าเหนื่อยแทนลูก
เอา เดี๋ยว
อืม
มัวมัว เดี๋ยว เรา
ฮะ
เดี๋ยว เออ เดี๋ยวเอา อืม
หนักว่ะลูกป้าฟังไม่รู้เรื่องว่ะต้องสื่อสารกับหนูยังไงวะเนี่ยลูก ป้าคิดอยู่
เอา เอา
เดี๋ยว
เอา
เดี๋ยวพูดใหม่นะ
เอ็ม
เดี๋ยวพูดใหม่นะเผื่อเราคุยกันรู้เรื่องเอาใหม่นะ
เอา เอา
มา
เอา เงินเอาเอา เอ็มเออเธอ
ให้ป้าเล่นมือถือ
เอา เอา
ทำไมป้าเล่นมือถือ
เอา
ใช่ไหม
เอารถเอารถ
ขับ
บึ้มบึ้ม
ขับรถบึ้นๆ เออเออเออให้ป้าขับรถแล้วไงต่อ ก็ขับอยู่ลูก แล้วไงต่อ
ฮะ อ่ะอ่ะ
อ๋อให้ป๊าไปง้อน้อง
อ่ะ
ใช่ไหม
อืม เอา
น้องรออยู่แลนด์มาร์คให้ป๊าไปง้อน้องถูกไหม
เอา เอา
อ๋อคือ คือให้ น้องไปนอน โอ้โห ป๊าไม่ไหวว่ะลูก ป๊าว่าต้องมีล่ามอ่ะป๊าคุยกับเด็กไม่เก่งอ่ะ
ฮา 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 อืม
ครับลูก
เออ
ฟังอยู่ลูก
เออ
อ่าพูดมาลูก
อืม
อืม
ฮา เออ
อ่ะฮะ
เออ เออ
หิวข้าวเหรอ
อืม อืม
อ๋ออยากนอน
อืม
อ๋ออยากนอน
เออ
อยากนอนใช่ไหม
เออ ไป
โอเคโอเค
ไป ไป
ไม่แล้วอยากทำอะไรอ่ะ
ไป
ไป
อ่ะ
ไปง้อ
อ่ะ
ไปไหนอ่ะ
เออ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 
อ๋อไปที่มาร์ค
อ่ะ
อ๋ออู้ยกว่าจะเข้าใจ
วาวี
อืม
ฮาววาวี เฮ้ย ฮาวฮาว ฮาวฮาว ฮาว ฮาว
พี่ชาครับ
ฮาว
พี่พี่พี่ชาครับ
ครับว่าไงครับ
ปรึกษาได้ไหมครับคือผมมีลูกคนหนึ่งอะครับแต่ว่าลูกผมยังพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอะทำไงดีอะ
อ๋อเอาไม้ตีปากครับ
โอเคครับขอบคุณครับพี่ เอาไหมเดี๋ยวป้าไม่ตีปากหนูนะถ้าหนูพูดไม่รู้เรื่องอะ
ฮาว
ป้าไม่ตีปากหนูนะถ้าหนูพูดไม่รู้เรื่องอะ
ฮาว
โอเคไหม
เย่
ฮะ
ฮาว
ชอบไหมลูกชอบไหมลูก ปูน ซ่อมรถ มันแหมนไม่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 แหมน ใช่ไหมชอบใช่ไหม อ๋อ เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าพาไปเล่นสไลเดอร์เคป่ะ ไปไหน หยุดเดี๋ยวนี้นะ
มามา
กลับ กลับ
มามา
กลับ
มามา
กลับ
มา
อย่าดื้อลูกอย่าดื้อ กลับ ป้าบอกให้กลับ ป้าบอกให้กลับ กลับ ป้าบอกให้กลับ กลับยังกลับบ้านยัง ชอบดื้อหรอ หยุดเดี๋ยวนี้นะ
มามี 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 มามีมามี
บุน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  ฟิวชิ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  ฟิว ชิว ชิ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  ชิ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  ชิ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  ชิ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  พอลูกเหนื่อยป้าป้าเหนื่อยลูกพอ ป้ารู้แล้วทำไงดี พี่ชายครับพี่
ครับ
พี่ครับมีมีมีเด็กอายุสองขวบอะครับอยากมีพ่ออะครับพี่สนใจไหมครับ สนใจไหมครับเนี่ยโอ้โหน้องงอแงใหญ่เลยอยากมีพ่ออุ๊ยอยากมีพ่ออยากมีพ่อ เหรออะไรนะ โอ้โห โอ้โหอย่าพูดอย่างนั้นลูกหักหน้าผู้ใหญ่เขา ใช่ไหมลูก อย่าพูดเด็ดขาดเลยนะ ร้องไห้ก็พอร้องไห้คือพ่อพ่อรู้แล้วลูกว่าหนูไม่อยากเอา ใช่ไหมลูก โอ้ไม่เอาชัดมากเลยเมื่อกี้เมื่อกี้พูดชัดมากเลยนะลูกโหพูดกันมาตั้งนานพูดไม่เคยชัดเลย เดี๋ยวก็ชัดเดี๋ยวก็พูดไม่ชัด กินนมไหมลูก
นั่ง
ถือป้าว่าป้าว่าจริงๆหนูถึงเวลานอนแล้วนะลูกโอเคไหมเดี๋ยวป้าพาหนูไปนอนโอเคไหม จริงๆนะ
อืม อ่า
อ๋อป้าดูละป้าพาหนูไปทำอะไรดีลูก
อ่า
พาหนูไปเล่นสวนสนุกเลยไหม
เอา
ไปไหมสวนสนุกไปไหม
เอา
ไม่ไป
เอา
อ๋อโอเค
ไป เอา เอาเอา
ไปเดินมาก็ได้ไปเดินเล่นเล่นมาก็ได้ไป
เอา สนุก
อุ้ย อุ้ย สาวลูกสาวน่ารักไอติมลูกนี่ไงหมามีลูกหมามีลูก ลูก
เบีย
หมามีเต็มเลยลูก
เบีย เบีย
โหลูกอยากกินไอติมเหรออุ้ยอยากกินไอติมใช่ไหมแบรอยากกินไอติมเหรอ
อ่ะ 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 บลินบลิน
อะไรนะ
เอา
อ๋ออยากขับรถบึ้นบึ้น
บลิน
อ๋อโอเค อ๋อปาดูละปาพาหนูไปทำอะไรปาดูละปาดูละ
เอา
ดูละลูกปาดูละลูก
เอา เอา
ปาดูละลูกลูกปาดูละลูก หนูชอบเล่นสวนสนุกไหม
เอา เอา
โอเค
เอา เอา
มาลงมา
เอา เอา
มันอาจจะน่ากลัวหน่อยนะลูกแต่ว่าป้าบอกเลยว่ารวมๆหนูชอบมาก มาลูกมา
เอา
เดี๋ยวป้าพาหนูเล่นเครื่องเล่นนะเครื่องเล่นนี้ตั้งแต่ป้าเล่นมาแล้วลูกป้าบอกให้น่ากลัวมากเสียวที่สุดแล้วลูกมาตามมามาลูกเดี๋ยวป้าอุ้มมามาอยู่นี่มา
เอา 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 เอา
อย่าดิ้นนะอย่าดิ้นนะ มามาขึ้นมาขึ้นมา โอเค ฟังป้านะลูกนะ แต่ว่ามันจะน่ากลัวหน่อยนะลูกเกาะขาป้าแน่ๆนะลูก น่ากลัวนิดนึงลูกน่ากลัวนิดนึงนิดนึงนิดนึง นิดนึงลูกนิดนึง
เอา เอา เอา
นี่เป็นทางขึ้นบันได
เอา เอา เอา
โอเคแป๊บนึงนะลูก หนูหนูเห็นวิวไหมวิวสวยไหมอุ๊ย
เอา เอา
กด
เอา
อุ๊ย ลูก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  ลูก อุ๊ย อุ้ยตามแผน ลูกตุย ยาฮู yes yes อุ้ยลูกเป็นอะไรลูกอู้หูลูกพ่อ ก็ดูปฏิเหตุเหรอ เมื่อกี้คือพ่อพัดพ่อพัดตกลงมาลูก แต่ร่างกายพ่อแข็งแรงแต่พ่อไม่คิดว่าหนูจะตุย หูลูกไม่นะ ไม่นะลูกพ่อ หู ลูก เอา หนูจะล็อกทำไมล่ะลูกเอ้ย พ่อไม่คิดว่าหนูจะตุย โอ้ลูกพ่อ ไม่นะ ป้าไม่ได้ตั้งจุย พี่ครับพี่พี่ครับ
ครับว่าไงครับ
ผมผมขอยืมมอไซค์ไปไปชุบ ลูกหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับพี่ ป้าไม่ได้ตั้งจุย เดี๋ยวป้าพาหาหนูไปหาคุณหมอนะอุ๊ยลืมไป โอ้หนูยังเด็กอยู่เลยหนูไม่น่าจะฟื้นได้ละมั้งป่าว่ะ โอ้ลูกป้า ลูก <laughs> เราเพิ่งเป็นพ่อลูกกันได้แค่
เอสไม่ได้ว่ะหลังเรียไม่มีคน
ชั่วโมงเดียวเอง
หลังหลังเรียคนมีสองคนนี้
ลูก ลูก
ไหนไปไหนอะเจอไหน
ลูกป้า
หลังรีเลยหลังรีเลยไอ้ลมดำอะ
<laughs> ป้าเสียใจ
ไหนไปไหนอะตู้ไฟปะล่ะตู้ไฟปะ
ป้าไม่เคยอยากให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นเลยลูก
ลำไปลำตู้ไฟลำลำตู้ไฟลำ
ป้าเสียใจมากเลยลูก ถ้า ชาติหน้ามีจริง หวังว่า เราจะได้เกิดเป็น แม่พ่อลูกกันนะ
โปโล
ใช่ไหม ไว้เพื่อนไว้เพื่อน
ไปประชุมไหมเพื่อน
ประชุมไปไปประชุมหน่อยเพื่อน นายก็ไปนายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ทันเหรอเพื่อน นายไม่ได้ไปเหรอเพื่อน
ไม่ได้ไปเพื่อนไม่ได้ไปตัวแทน
ไม่ได้ไปเหมือนกันเพื่อน
ตัวแทนแก๊งละกี่คนอะ
ดูเพื่อน ก็เห็นก็คิดว่านายไป
ไปไปเท่าไหร่ก็ได้มั้งพี่น่าใช่อะ
ก็ แต่ว่า
ไปมา
ไอจอนแคท
เขาประชุมเรื่องอะไรวะถ้าเป็นประชุม
แค่ดอกเพื่อนเรื่องดอก
งานร้านงานร้านพี่งานร้านมางานร้านเข้าปืนปืนเข้าวันที่หนึ่ง
อ๋อเออปกติปกติ
ปืนไม่แต่ปืนเข้าปืนได้ได้เลยแต่ว่าตอรี่เล่นปืนได้เอาวันที่หนึ่ง
อะไรนะงัดร้านเล่นได้หลังดีนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่อย่างเลย
อะไร ฮัลโหลไม่เอางี้งานร้านเข้าเรามีอยู่แค่เนี้ย
อ๋อ ไบไบไบไปฟังมาใช่ไหม
ฟังมานิดหน่อยพี่
อ๋อไปฟังมาเหรอไม่ไม่ใช่สไนป์เหรอ
เข้า
ลูก เอาดีวะ ลูก พ่ออยากให้ลูกโตแล้วอ่ะลูกพ่อคุยกับหนูไม่รู้เรื่องอ่ะลูกพ่อเหนื่อยหนูโตให้พ่อได้ไหมลูก
ไอพี่โอ้พูดอะไรอ่ะ
เอางี้เดี๋ยวพ่อปิดตา
เล่นรอก่อนนะไอจอนแคท
อุ๊ย เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อชุบหนูนะแล้วพ่อปิดตานะโอเคไหมแล้วหนูก็โตให้พ่อหน่อยนะลูกโอเคไหมลูก